ทุกคนคะตอนนี้พี่ณดาเห็นว่าลูกนี้มันรั่วพี่ณดาก็เลยไปบีบน้ำออก ปรากฏว่ามันกลายเป็นแบบนี้เลย เอาเพียงนี้ก่อนได้ไหม
ได้เลย ว้าว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ณดาด้วยนะคะถ้ากดแล้วเราก็ไปดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ณดานะคะก็จะมารีวิวลูกโป่งน้ำค่ะกลางแจ้งเลยนะคะตอนนี้เช้าแดดแสบตามากเลยค่ะทุกคนโอเค อันดับแรกนะคะเราจะมาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็จะมีถังไว้ใส่ลูกโป่งแล้วก็มีสายยาง
เขาเรียกกะละมังหรือเปล่าคะเนี่ย
อะไรมั้ง ดูบอกว่าถังละกันมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น นี่ค่ะนี่เป็นกระมังนะคะแต่ถ้าใครอ่ะไม่รู้ว่านี้เรียกว่าอะไรสามารถเรียกว่าภาชนะได้นะคะ
โอเคค่ะ
นี่แล้วก็มีสายยางค่ะเอาไว้เติมน้ำนะคะแล้วก็มี ลูกโป่งค่ะวันนี้เราเลือกมาเป็น2เซตนะคะ
โอเคค่ะ
โอเค
เรามา
เราไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะเราอ่ะจะมาแกะกันเลยค่ะอันดับแรกเนี่ยต้องแกะอันนี้ก่อน ขอแกะก่อนนะคะทุกคน ปึ๊บ โอ้ก้านสีเขียวอุ้ยกล้วยหลุด
แกะออกมาแล้วก็จะเป็น
นี่ค่ะเป็นลูกโป่งแบบนี้นี่ ก็มีกลวยไว้ใส่ โอเคคุณแม่ขาวใส่กลวยให้หน่อย
ได้ค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเราก็จะมาใส่กลวยเข้ากับสายยางนะคะ
ค่ะใส่เข้าไปเลย
โอเคตอนนี้เราก็ได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะต่อไปก็เปิดน้ำกันเลยไม่ไปเปิดน้ำให้นะคะ
ไปพี่ณดาไปเปิด
เปิดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้มัน มีบางลูกที่ รั่วใช่ไหมคะ
โอ้โห ก็บีบไปเลยสิคะ บีบค่ะ
วิมันโตแล้วนะคะทุกคน
มันเหมือนมันโตแล้วอะแต่มันยังไม่โตนะคะ
เดี๋ยวพี่ณดา
เราตั้งใจจะอาบน้ำหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ตอนนี้โตมาก
เดี๋ยวอะไร
โอ้โห
คนละเรื่องค่ะ โอ้ย
มันใหญ่มากค่ะ พี่ดามันใหญ่มากแล้วนะพี่ดาไม่ยกขึ้นให้มันร่วงอ่ะลูก
ยกขึ้นยกขึ้น
ยกขึ้นมันจะได้หลุด หนูทำการเด็ดมันสิคะลูก
เดี๋ยวเพิ่งให้มันเต็มให้มันฟูฟองละอองฟิวก่อน
โอ้ยหนักมากทุกคน เด็ดโอ้เด็ดเถอะ เด็ดเถอะแม่ว่ามันหนักมากๆเลย เย้ก็จะได้ลูกโป่งน้ำกัน
อุ้ยเด็ดสองลูก
บางลูกก็เริ่มร่วงเอง
ลูกเดียว
บางลูกก็เริ่ม
คุณแม่ค่ะมันจะหนักไปมากกว่านี้แล้วนะคะเนี่ยคุณแม่ไม่พักหน่อยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ
เนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ
นะคะทุกคน
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืม
โอ้โหทุกคนคะ
ดูเดี๋ยวพี่ณดาบีบน้ำให้น้ำมันไหลลงก่อนนะ
ได้ลูกใหญ่แบบนี้เลยค่ะโอ
นี่พี่ณดาบีบเล่น
้ ลูกใหญ่มาก
โอ้ ย
ถ้าแบบว่าขว้างน่าจะแตกหมดทุกลูกนะคะเนี่ย
นี่ค่ะลูกใหญ่มากมีอีกลูกหนึ่งนะที่จมกองอยู่ตรงนี้ นี่ไข่มุกนะคะ นี่หนึ่งสองสามปล่อยลงน้ำบุ้มบุ้มบุ้มจมลงไปสิ บุ้ม บุ้ม บุ้ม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  บุ้ม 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 โอเค ต่อไปเรามาเซตต่อไปกันเลยนะคะ กลวยเราไม่ต้องใช้นะคะเพราะเรามีกลวยแล้วอ่ะ
ถ้ามีกลวยเดิมแล้วเราก็หมุนต่อได้เลยนะคะ
เด็กแรกเกิดก็สามารถหมุนได้นะคะ
เด็กแรกเกิด เด็กแรกเกิดหมุนได้แต่พี่ณดาหมุนไม่ได้นะคะ
ทำไมเด็กแรกเกิดเก่งกว่าพี่ณดาอีก เอ๊ะ เอ๊ะ ฟิว ไปแล้วค่ะ
เอาพี่ณดาไปเปิดค่ะ
เดี๋ยว มันจะรั่ว
วางไว้เลย
ไม่ไหว
ไม่เป็นไร
พี่ณดาไปจับใส่ที่
โอ้ มาแล้วค่ะ พี่ณดา
มันมีบางลูกที่รั่วนะคะเนี่ย
รั่วไหมคะ
บางลูกก็น่าจะไม่รั่วหรอก มันไม่เห็นดีตึงลงไปเลยอะ เดี๋ยวดิอุ้ย มันยังไม่แรงพอหรือเปล่า อ้าวสุดแล้วนี่ค่ะ สุดแล้ว
ค่ะสุดแล้ว
อาบน้ำ
พี่ณดาต้องรู้ว่าคุณแม่หนักมากๆแน่ๆ
อุ้ย ทุกคนมันจะหลุดแล้ว นี่ล่ะเราประมาณนี้ดีไหมบางลูก
ก็โอเคนะลูกใหญ่แล้ว
อุ้ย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  ลูกนี้
เป็นไงบ้างคะ
ดึงลงไปเลยให้มันดึงลงไปอุ้ยอุ้ยอย่าชี้มาสิดึง อึ้ง อึ้ง เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ย
โอ้โห ทุกคน พี่ณดาไปปิดน้ำก่อนนะคะลูก
ทุกคนคะตอนนี้ พี่ณดาเห็นว่าลูกนี้มันรั่วพี่ณดาก็เลยไปบีบน้ำออก ปรากฏว่ามันกลายเป็นแบบนี้เลย เอา
เฮ้ยมันแตกมากทุกคนว้าย คุณแม่ตกใจ
แปลกมากอ่ะทุกคนอ่ะ
คุณแม่ตกใจ อ่ะ โอเค นี่เยอะมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปเรามาทำปฏิบัติการ
โอ้ย อีกแล้วเอา
พี่ดาจะทำอะไรนะ
เควียงลูกโป่งน้ำค่ะ
เคว้งเล่นนะคะเคว้งเล่นแต่ว่าเด็กๆคะเคว้งเล่นแล้วมันจะมีเศษของลูกโป่งที่แตกอยู่ก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่เก็บด้วยนะคะ
ค่ะอุ้ยตัวชิงจัง
โอเคมาเราเริ่มกันเลยพี่ดาจะทำการ
อุ้ย เควียงพี่ณดาจะทำการเควียงพี่ณดาชอบวันนี้เควียงนี้ก่อนได้ไหมเร็ว
ได้เลย ว้าว
หนึ่งสองสามก็
โอ้โห
พี่ณดารู้แล้วทำไมมันแตกพื้นมันคูขามันโดนแดด
อ๋อ
มันก็ร่วงแล้วก็เผาพื้น
โอ้โห
ว้าว
ไม่แตก
ไม่แตกแล้วเครื่อง
กิ้งไปแล้ว อื้อหือ
อันนี้คว้างสองลูกเลยนะคะ
โอ้โห เออ
ทุกคนลูกใหญ่มาก
โอ้โห
อันนี้ ลูกแฝด
เติม ไป อันนี้ไม่แตกอ่ะ โอ้โห ปึ้มว้าย บางส่วนก็ไม่แตกค่ะโอ้โห ทีละสนุกใหญ่เลยค่ะปึ้ม
เฮ้ยพี่ณดาจำได้เมื่อกี้พี่ณดาบีบลูกโป่ง
เฮ้ย
มากลัวมากลัว
โอ้โห
บีบใส่ขา
เติมหืม
ฆาตกรวันทองถูกประหารเรื่องกระจายเต็มเลยกระจายเต็มผิง
ตึ้ม มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแล้วค่ะ
ไว้คุณแม่เริ่มร้อนละ
เรามาเคลี้ยงอยู่ในร่มกันค่ะ
โอ้ก็ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะคะเนี่ย พี่ได้ เปิดไว้
เอ้า พี่ณดาบีบมันคามือแล้วก็โยนไปอ่ะ
มันใจอยู่บนอากาศ
ใช่พี่ณดาบีบคามืออ่ะแล้วมันก็ลงไปทีหลัง
ปิ้ว
อุ้ยเราไหมแข่งกันไหมใครปาลูกโป่งแตกคนนั้นชนะ
โอเคหนึ่งสอง นี่โอ้ชนะด้วยกันทั้งคู่
โอเคต่อไป
หนึ่งสอง
ชนะด้วยกัน หนึ่งสองสาม เฮ้ยเดี๋ยวกันนะคุณแม่ให้เป็นณดาหยิบก่อนหนึ่งสองสาม
นี่
พี่ณดาเอาสองลูกไปเลยคุณแม่ ลูกเดียวแล้วกัน
พี่ดา
หนึ่งสอง
กินเลยละตามไปตามไปพี่ดาตามไป ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ๊ย พี่ดาไปแล้ว กระทืบกระทืบลูกกระทืบ
กางเกงน่าจะปรับขนาดเลยนะ ตอนน้ำท่วมเลยอ่ะ
ไปแล้วลูกไปแล้วลูก
คุณแม่
ไปอีกแล้ว
เอาลูกโป่งน้อยก็ได้นะคะคุณแม่
ไม่มีแล้วน้อยแบบนี้ แตกไหม โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง ไปแล้ว
น้องสู่สุคติแล้ว
ลูกสุดท้ายแล้วค่ะ
มันดีดหนีหนู
หมดแล้วค่ะทุกคนเกลี้ยง
ทุกคนคะสำหรับวันนี้พี่ณดาก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ณดาด้วยนะคะแล้วเขากดไว้ให้ครบนะคะ
ไม่ไหวแล้วค่ะเหนื่อยมากค่ะ
บ๊ายบาย